ยองซับค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่กับ Jung Tana นะคะ ในเกม เกมอะไรวะ <laughs> ในเกมแดมนะคะ ในเกมแดม Criminal Origin เช่นเคยนะคะ พูดชื่อถูกเปล่าวะ <laughs> อะไรเนี่ย ก็ในที่สุดนะคะ หลังจากที่โดนขโมยปืนไปเนี่ย รู้สึกว่าเราจะต้องไปตามเอาปืนของเราคืนมานะคะ ก็ move object โอเค ได้อาวุธมาแล้ว เมื่อกี้นะ เราได้อาวุธมา บอก โอเค ใช้ฟาดได้ ใช้เป็นอาวุธประชิด เอ้ย ยอ โอ้โห เอาคนนั้นมันหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าใช่คนที่เอาปืนเราไปหรือเปล่านะ ที่นี่ค่อนข้าง โอ้ มีเสียงวิ่งด้วยอะ โจดไปไหน ตรงนี้เราขึ้นไม่ได้นะ โอ้ เสียงอะไรวิ่งอ่ะ โอ้ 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 เดี๋ยว โอ้ โหดเหรอ เอ้ย เอ้ย เออ ดี โอ้ หน้ามันโหดมาก เอ้ย เราหนีมันได้นะเนี่ย อุ้ย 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 มีคนเดียวไม่สู้อ่ะ โอ้ เดี๋ยว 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 โอ้ย อย่า อย่า เอ้ย เฮ้ย อย่ามาเหยียบกับข้านะเว้ย หนุนหน้าแต่ละคนเนี่ย คือไอ้นี่คือพวกที่อยู่ในคลิปแน่นอนใช่เลย ไอ้พวกโรคจิตหรือเปล่าเนี่ย หน้าไม่น่าจะเป็นอันธพาลได้นะ ซ้ำ ซ้ำ ซ้ำเลย โอเค จัดการไปหมดแล้วนะคะ มาตามนี้กัน อุ้ย อะไรอีกแวะ อะไรอีกอะ โอ้ ทำไมอยู่ดีๆ ภาพก็เปลี่ยนไป นายมีอะไรนายบอกเราก็ได้นะโทมัส โทมัส โทมัสว่าชื่อกัน อุ้ย โอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ เป็นภาพหลอนปะเนี่ย โอ้ ไม่ตลกเลยนะโทมัส เอาให้ใช้อุปกรณ์อีกแล้ว ไฟ หากินเนาะ เจอนกอีกแล้วอ่ะ เก็บนกนะคะ แล้วไปไหนต่อ โอเค ตรงนั้นมีประตูแฮะ น่าจะไปได้ ฟาดเลย ตรงนี้ไปได้ปะวะ ไปได้ปะ ไปไม่ได้ มีกระตุกเล็กน้อยนะคะ ขออภัย โอ้ขยะนี่กองกันแบบ ถ้าในชีวิตจริงนี่เหม็นเน่าไปแล้วอ่ะ มีอ่างล้างมือด้วย ไม่มีแล้วตรงนี้ วิ่งวิ่งวิ่ง เดินช้ามากเลย ตรงนี้มี ตรงนี้ไปไม่ได้นะ ทางขวาง โอเค ตรงนี้น่าจะไปได้ ใช่ทางเดิมป่าวะเนี่ย เออ ทางเดิมสิ เรากลับมาทางเดิมป่าวะ เออ ทางเดิมอ่ะ เดี๋ยวลองกลับมาทางเดิมสิ มันใช่หรือเปล่า เอาล็อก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  ล็อกล็อกล็อก simulator มันล็อกซะแล้วนะคะ ไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้เป็นทางเก่าที่เราเคยมา วิ่งดีวะ ไม่ทันใจเลย มีหลอดวิ่งขึ้นมาด้วยนะเนี่ย เสียงดนตรีนี่แบบ โอ้ ไม่ใช่ วิ่ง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  วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ ทางนี้ไปได้ไหมอะ ล็อกอะ เราไปทางไหนล่ะครับเนี่ย มีประตูให้ไปไหม ไปได้หรือเปล่า อ๋อนู่นไง มีประตูให้ไป โอ้ย หนู อะไรอะ Blank glass ทำไมเปิดไม่ได้ ได้อาวุธ <laughs> ก็อาวุธเดิมอะ อ๋อ สามารถ ดึงท่อมาเป็นอาวุธได้นะคะ ไปเถอะที่รัก สถานที่ที่แบบสกปรกมาก เดินบันไดเดินเร็วมากเลย นี่ก็เก็บได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่เก็บ เอ๊ะ หรือว่าอันนี้จะแรงกว่า เก็บก็ได้ อันนี้น่าจะแรงกว่า
Thomas!
ได้ยินเสียง
Thomas, answer me! What's happened?
มันเกิดอะไรขึ้น น่าจะถามประมาณนี้
We heard an explosion.
ต้องคุยกับ
Yeah, I'm fine. It's just a fuse box shorted.
ผู้หมวดคนนี้ก่อน
I seem to be trapped over here, and I believe the suspect has my gun.
What? How the hell did that happen?
ฉันโดนยึดปืน ไปประมาณนี้ น่าจะบอกว่าเราโดนยึดปืนไป
<sighs> Here, take this fire axe and chop your way out.
โอ้ถือขวานได้ไหม
You can always find an entry tool somewhere around to get you past barriers.
โอ้โยนขวานมา
You can even use things like an axe or a sledgehammer as a weapon.
เฮ้ย ไม่ เฉาะหน้าเลยเหรอ โคตรโหด อ่ะ
They do a great deal of damage, but they're slow. Swinging a lead pipe busts heads faster if that's what you prefer.
Thanks.
Yeah, you need the tips.
Thanks.
Becker and I'll go around the other way. Try and stay in one piece. Oh, and one more thing. If you find yourself in a sticky situation, use your taser to temporarily stun your target. If you're close enough, you'll find it a great way to disarm the slug of his weapon.
โอเค save checkpoint แล้วนะคะ โอเค ใช้ขวานนะคะ ตามที่ ผู้หมวดหรือหัวหน้าได้บอกมา ทุบ โอ้ประตูพังเลย วาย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 ด่าฉันดิ โอ้โหปาเก้าอี้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าข้างดิ เฮ้ยมีอะไรคุยกันได้ ติดแล้ววะ เฮ้ยทำไมเราติด เดี๋ยวโหติดถังขยะนี่เอง โอ้ยโดนตีเลยอุ้ยตี นี่มันแบบมีคนข้างนะ อุ้ยโอ้โหเก่งอ่ะ เอ้ย ตีตี ตีซ้ำอันนี้เมื่อกี้มันถีบเองอะไม่ได้ถีบนะคะโหโดนมันตีไปเลือดลดลงนิดนึงเลยอะ อะไรอะ อ๋อให้เก็บอ๋อเก็บอาวุธนี่เหรอไม่เอาอยากได้ขวาน ขวานน่าจะโอเควะ เห็นอะไรแบบ Weapon set complete โอ้ไม่มีผลนะ ทำอะไรอะ <laughs> ไม่มีผลอะไรงั้นอะ เฮ้ย ตัวเดิมวิ่งผ่านมาเปล่าวะ ฉันฆ่ามันตายแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่เอ้ยตัวนี้ อย่าเด็ดอย่าเด็ดอย่าเด็ดเอามา เอามาสิเอามาสู้กัน มาเร็วมาเร็วมาเร็วโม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  โอ้ยตามคำเรียกร้อง เอ้ยอุ้ย โหตายเลยเหรอ ซ้ำซ้ำ ตายโอ้ยทีเดียวตายเลยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอไหน อย่า เอ้ย เฮ้ยอย่าให้มันโอ้โห เฮ้ยหนี ตีแล้วก็ พวกมันฉลาดนะอุ้ย อุ้ย คลิกมารัวๆโอ้มันง้างช้ามากนั่น จัดไปเลือดลดลงนิดหน่อยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปต่อไปต่อ โอ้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 ติดติด เราก็จะเจอคนพวกนี้เรื่อยๆนะคะ แล้วเมื่อกี้อะไรแบบ มีชื่อคิดว่าปืนนะคะแต่ไม่รู้ว่าใช้ปืนหรือเปล่า ไม่มีอะไรตรงนี้ ไม่มีอะไร อุ้ย เสียงแล้ววะ โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปตู้อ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 ู้ตกใจเสียงแกไอ้บ้า อยู่ไหนไปหลบอยู่ตรงไหน ไม่เก็บเพิ่มเอาหายไปแล้วอะ แล้วเราไปทางไหนได้เนี่ย ไม่มีอะไรแถวนี้ ว่ามันอยู่นอก อุ้ยตอนนั้นเฮ้ยบักอุ้ยเยอะอะ มานี่มานี่มานี่โอ้เยอะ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  อุ้ยโดนตีนี่ โอ้ยมันวิ่ง โอ้ยอย่า เอ้ย เอ้ย อะ เอ้ย อย่ามาด่าฉัน ฉันผิดอะไรฉันก็แค่เป็นตำรวจ โอ้ยโอ้โหจะตายแล้วอะ อะไรกันนะอี ไอ้พวกนี้ มาเลยนะอุ้ยอุ้ย อุ้ยเยอะเยอะ ไม่ค่อยถนัดเลยอะสู้ตรงเนี้ย ในงานขวานช้าจังงานขวาเอ้ยงานขวานงานขวาอะไรหรอโอ้โห งานช้ามากอะเดี๋ยวนะไม่ถนัดเลยอะ โอ้ย เอ้ยจำอย่างนี้ดิ โหไอ้นี่มันไอ้คนเมื่อกี้มันเก่งเว้ย เป็นไงแล้ววะยังไม่ตาย โหแต่เราจะตายแล้วเนี่ย เอ้ย เอ้ย อีเดียวคลิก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  เอ้ยมันเก่งเกินหน่อยหาเนี่ย โหไม่มีทางให้ไปแล้วอะ ต้องสู้กับไอ้นี่เสร็จก่อนใช่ไหม มันไปไหนแล้ววะ มันยังไม่ตายอ่ะอุ้ย นี่นี่ เอ้ย อย่า โอ้ยไม่คิดไม่โดนวะ เออโดนแล้วเว้ย วิ่งไปไหนวะ เอ้ย เอ้ย เอ้ยอุ้ยทำไมไม่โดนมันวะเออโหกว่าจะโดน ตายแล้ว หูกว่าจะฆ่ามันตาย หูเลือดครึ่งหลอดแล้วอะ สู้ยากมากเลย ตรงนี้มีทางไปไหมเนี่ย มีประตูไหม อ๋อล็อกอีก โอ้โห แล้วทางนี้เราไปได้ไหม โอ้ยล็อกอีกแล้วไปทางไหนนั่นเนี่ยแม่เจ้า ทางนี้เหรอ โอเค เออ ไม่ใช่ ไปทางไหนวะครับเนี่ย นี่ไปดูแล้วไม่อยาก ไม่มีผลอะไรเลย ได้ข้ามไปทางไหนเนี่ยอะ ทางนู้นไม่มีอะไรอะ ไปทางไหนวะ เดี๋ยวนะ ไปทางไหนวะ อะไรอะ หรือต้องกลับไปทางเดิม ไม่แน่ใจ นี่ก็ไม่มีทางไปตรงนี้ดูทั่วแล้วนะคะ ไม่มีทางไป ภาพกระตุกจุงเบย อุ้ย อุ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เอ้า ทำไมโดนจ้วงเฉยเลย
How does it feel
เอ้า เฮ้ยโดนจ่อ
to be on this end of the gun?
ปืนด้วยอะไรเนี่ย บอกว่าอะไรเนี่ย
But listen, you bastard.
ฟัง นะ
Don't mess this up for us. We are both on the same path of righteousness.
อ๋ออะไรอะ โอ้ โดนอัดเฉยเลยอะ
Thomas!
โทมัส มีคนเรียกเราเว้ย
And the path takes strange turns.
Freeze! Police! Drop the weapon now!
หยุด หยุดนะ โอ้หน้ามันโรคจิตมาก เฮ้ย มันยิง เอ้า โอ้หมดหวัง แล้ว
Be ready for death, Agent Thomas. It shall come visiting again.
เดี๋ยวจะ โทมัส อะไรวะ อะไรวะเนี่ย โอ้ อ้ายตกอย่านะ อย่า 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 อย่าพังกูมา อุ้ย จะเหลือเหรอ โอ้ยมันทำอะไรกับเราเนี่ย อ้าว จบ mission ไปแล้วนะคะ ผมเป็น chapter นี่ อ๋อ โอเค อันนี้ก็ โอเคค่ะ ก็ ไม่รู้ว่าจะมีอีกไหมนะ นี่เป็น chapter 1 complete นะคะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ชอบผลงานของเราก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยล่ะ โอเค รักทุกคนค่ะ บ๊ายบาย 사랑해요 อันยอง